สำหรับพิธีกรรมภายในงาน พระมหามนตรี จริตมนโต ท่านประธานสงฆ์ ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ทั้งยังได้แสดงพระธรรมเทศนา ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายผ้าป่า โดยมีประธานฝ่ายฆราวาสคือ คุณอากุสจายา ประธานสมาคมพุทธมหานิกาย อินโดนีเซีย และคุณฟัตมาวาตี พร้อมด้วยญาติมิตร เมืองจาการ์ตา และชาวพุทธดั้งเดิมจากชวากลาง พร้อมด้วยชาวยอกจาการ์ตา มาร่วมงานกว่า สี่สิบ ท่าน สำหรับการจัดงานบุญพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้ เป็นการเปิดใช้ศูนย์ปฏิบัติธรรมยอกยาการ์ตาครั้งแรก ภายหลังจากปรับปรุงสถานที่ เพื่อให้ทันกับช่วงเทศกาลกฐินที่เจ้าภาพและสาธุชน ในเมืองยอกยาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย ปรารถนาได้บุญจากการถวายผ้าจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติ และเบิกบานใจให้แก่ทุกคนเป็นอย่างยิ่งค่ะ